เด้อ ฮู้หม่องนี้ก็อายหม่องนี้นะคะ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อะไรบ้านสีเขียวคือหน่อยแท้
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันสิบ่ได้จัดอีกบ่รอบหนึ่งสู
สบายดีสุขุทุกคน
บ่
จำได้มันสูงมันเกือบตกดิ
สิบ่ได้จัดอีกบ่เทื่อหนึ่งนี่
จัดอีกมื้อหนึ่งดีเจไส้มา
โอ้ย เอ้ยจัดดีเจให้แน่บ่ ภาสิโพแต่สู้
ที่มีไผ ที่เป็นบักเวีย
ห่อมังเทนกันไปอันนี้
เมื่อกี้เขาตกลงซ้
สูมาเด้อมากินเบียร์สู
นอนลงนอนลง
มึงโน่เด้
นุ่งกาดีเด้นี่ลูก
สบายดี
ไอ้พวกนี้ไปเป็นเรื่องนะบ่คุณแหละ
เออเออสินะ
เอื้อยเพิ่นให้เลี้ยงอันทีมงานบ้านสีเขียวก็เลยได้ปีกเป็ด
ขอบใจละลายเรื่อยเด้อเราขอบคุณละลายเด้อน้องที่เลี้ยงบ้านสีเขียวอีกแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับผม
ำ
เลี้ยงเรื่อยๆ
เอาเจดามคือบ่มากิน
ไอ้ดำติดหนัง
โอ้
มันกินหนังโลดอีดำ
ดามมึงจะไปอินอะไรดามกับละครน่ะละครน้ำเน่านะ
อ้าวกับผมไปบุญไปชิ้นว่างหันกันได้โทรทัศน์ใหม่
เออ
เป็นบ้านาง
งั้นนั่นบ่สักครับ
ตามไปนอนที่เกมแล้วนะสู
เออ แล้วเบิ่งอลีใดเด็กเดือนเที่ยงคืนกับแอมแอมเสียงโทรทัศน์
อีร้อยไปใช่น่ะ
มาพี่ซูมาพี่
เฮ้ย อีร้อยเด้
อ้วนอ้วน
ร้อยงมืดแล้วไปยังน่ะ
บากอ้วนมากินเบียร์ไปเร็ว
เคฟแมงงอด
มึงแง่
บัดมือบุญนะบ่ย่านนะซูขี่เคฟนะหมุนเขายุกยุก หมุนเข้าป่านะ
แล่นขึ้นแล่นลง
แม่นบ่ได้โทรศัพท์มาบ่
เออบ่ได้โทรศัพท์
ไม้ตะเวนกับบ่มีเนาะซู
สวัสดีพี่น้อง
มันสุกได้จากอันปีกเลยเด้เนี่ยบ่
เมื่อละป่ะ
เออเออนอนได้คืนหนึ่งได้คืนสองแล้วนี่
กูละปวดขาดิฝนบ่ได้ตกบ่ทางเขานะ
โต๊ะ
มืดไปอยู่ได้
บ้านปังมาค่ำเนี่ยมันมียักเม็ดได้ป่ะ
กลางเป็นนะ
เออ
คือว่าคอนบางบางไปหลัดบางไปแซนบ่พ้น
มันมีผลนะบังคับนี่นะ
ว่าแม่นลืมแก้บนบ่จักเนาะไปบนไหวบ่ให้พ้นตกนี่เนาะ
กับมืออันก้อนน่ะก็อื้ออะอื้ออะ
อืม
มือมือบังไพ่นี่มีบ่ผลทางนี้
บ่
ทางนั้นก็บ่ได้มีได้
อัน
แปลกแล้วก็เสีย
มี
นี่เลยบ้านเวิ้นคูนมานี่ฝนแห้งเติบน้ำหงทีบอยู่
มื้อนี้นะแห้งเตือนนอนนอนมันหักมือ
น้ำปวดสองแล้วก็แห้ง
อืม
มันไปเสเวีย
นี่ดอกนี่
พี่สู้มานั่งกินเบียร์พี่
พี่
พี่พี่พี่มานั่งครับพี่
ไปแม่ไปแม่
โอเค
ป้าย่างกินทุกก็มานั่งกินอยู่พี่
มาพี่ เบิ้งคันกูว่าวนะ
มานั่งย่าง
จัดไปเนาะ อย่าไปยอม
อ้าว ไปลุงอ่ะ
เอาจานมาใส่แล้วแม่ย่าง
เด็กน้อยปางกับน้องลำผูกเอาบังดู ให้สิแข็งกว่าการสู
เด็ก
ไปกินเจน
ไป
มึงอย่ามาว่าวเจิ้นว่าวเจิ้นอ้วน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเฮ้ย
มึงอย่ามาเจิ้นกับกูเด้อ
จริงๆบ่มี
กินบ้า
ยังขาดสามคนน่ะ
เอาเมื่อเราเรียกกันมือมันตก
เคยโคกกับเคยหลา
นั่งเขียบ
ไปเยื่องเขียด
เจดับ
เจดามตีละครพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟละครเท่านั้นแหละ
เป็นไร
อย่าลืมหิวติ๊บข่าวไปให้มันพร้อม เอาขนมมานะแม่จะห่อจักใดมาแก้มของแก้มนะ
รับเถอะจ้ะ
ปวดขาได้กินต้มไก่แล้วก็ปวดขาโอ้ย
น้องอาจารย์เอาสู่ลุงกินนะแม่จานมาใส่แม่
มานั่งลุงนะ
ทุกอย่างจะซุปซุปซุปตาลาย
โน่มานั่งอยู่โน่
น้ำไฟ
เลยนะโน่มานั่ง
มามา
คืออยากให้มันนอนครับจะเอา
สู้มากินอันนี้ก่อนนี่กินเบียร์นี่ รู้จังกิน
น้ำแล้ว
เฮ้ยไอ้เขามาตีลุง
จะมาคุณเจ้านะมันจะ
นี่ให้เขามานั่งสิ
ต้มสมุนไพร
ผมมาสาม
อีหนวดไปใส่เนาะกูบ่เห็นลายมือแล้ว
เอาให้ไปแท็กเอาเดี๋ยวจะเปิดแก้วมือ
หนวดไปงานเลยเนาะหนวดเนาะ
กินได้กินได้นะ
บ่ทันได้อาบน้ำอาบน้ำแล้วนี่
ทายตู่
เอ้ยให้ตู่เลย
อีอาบน้ำอีนั่นนะ
ว้าวลาย
เมื่อคืนนี่กากูให้บุกเบียขึ้นไปตามเพราะว่าหากะโกยเข้าห้องน้ำขึ้นบังแต่งหึง จะเป็นซาด เอื้อยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเบื้อย ก็มีเบียร์แล้วก็กินเล็กๆน้อยๆสงสัยจะมีต่ออยู่
นี่ไม่ได้จังสิบ่เป็นพ่อนะ
โอ้ยเอาจานผัก
เบียร์มันก็ลายลัง
วันที่หนึ่งนะปากซองซิตี้เฮ้ย
ท้องเต็มเลย
วันที่หนึ่งนั่นอยู่ปากซองซิตี้ มีแต่งานแล้วสูโพดโพ
พาไปเดี๋ยวเฮ้ยปากซองติ
หาเงินมันก็บ่ทันบ่
เกิดมาบ่เคยเขาจักเถื่อ
บอคันบ่ได้ไปบ้านหาโพก็สิไปซิตี้
เฮ้ยกูที่เขาก็
แล้วพื้นบางไฟก็อยากเบิ่งอยู่ห้องหักย่าน ใจหนึ่งก็ย่าน ใจหนึ่งก็อยากเบิ่ง
โทษนะ มันอู้มันก่อยขึ้น
นั่นแหละให้อยากเบิ่งไปอยู่
เสียง มันคือเสียงนี่
เรียกของเงินเมียก่อนมื้ออื่นสิไปนำกันเขาป้าไป
บนป้ายจ้า
อ้าว
เอา
เลยทีนี้
อืม
เอาอยากไปเบิ่งไผแล้วนะเบิ่งในบ้านโอ้เสียดายไปซ่าพวกกระจุ
มันห่อนบ่อยนี่
ฮะ
ไม่มีหนัง
เออมันฮ้อน
จนสิเป็นลมมาได้
สาคอนน่ะจะมันเป็นไข่
อืม
ความห่อนนะ
วิวช่องเฮาน่ะหมื่นห้าเอาได้
เฮาไปอยู่
บังไผนะ
เป็นสนาม
มีคลิปเดียวแล้วขึ้นนะ
อืม
เอาสูบะไก่พมานอนบัดกลางวง ดึงมันลากมาเพ่นทางอาเทนพี่
เฮาอยากให้มันรับเฮาเขียนไปนอน
เอา
เดี๋ยวมันกลับบ้านมันไปไป
พี่อันยำมันมาอันยำมานะพี่
งานมันอมน้ำไป
เอาเทนเขับไปพุ่น
มาแล้ว
เคยใหญ่
เอาเลยเอาเลย
มาเด้อพี่นุกมาเด้อกำลังนะนะเนี่ยกำลังกำลังกำลังไข่เลยเนี่ยเบิดสองกล่องเลยมาเด้อ
ถ้าสิกินซัมเมอร์ก็เอาไปเปลี่ยนเอาเด้อ
บอก
ของแพ็ค
นี่แล้วกินอันนี้นะ
นะส่งไปอ่างมาก่อน
กินกับหมอนี่สามคนนี่ ชนแก้วเลยแม่หมอนี่เอาเลย
ใช่ไหมลูก
ส่วนมันกินเนี่ยนะบักอ้วนนี่มาเปลืองแต่คอลลา
เอา
โชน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 โอ้ยเบียร์หน่อยเนี่ยเอาไปหน่อยไหม
เจนกู
แค่นั้นไม่แค่
อ่า
ชอบเบียร์เอาบ่เอาเบียร์
ซื้อได้ก็ลืมเลย
จัดไปจิโน่
ยันโลกมาคืน
ฮะ
มาแห่งซิมซัมเมอร์ไปสองเถื่อสามเถื่อ
หูจักเลยนะหูจักหดพ่อมันเนาะ
เอา
บ่เมา
บ่จักซื้อเฮาเออบ่จักซื้อซื้อ
มือเฮือนไอ้กี้น้อยนะก็ซิม
พอมันคนบ้านใดก่อนพี่
ฮะ
พอมันคนบ้านใด
บ่แม่นบักหมอนะบ่
เฮือนเมียเงินนั่น นำเบิดสองจอก
นั่น ฮู้เลย
หมออ้วนบ้านใดก็พอมึงนะ
เละไปน้ำกันอยู่ตะกี้กันเลย
อืม
เทนเอารถดีมาให้ป้าด้วย
เธอไปกรุงเทพบ่เดี๋ยวนี้นะ
มึงเตรียมมากเลยนะ ประเทศ
โอ้ครับครับครับ
จ้า บ่ยังบ่มาอยู่บ่
น่ะอยู่นี่น่ะ
หึ
ยังบ่มาอยู่
ก็มา
มึงมาแล้วโทรเอาอยู่เลยเนี่ย
บ่ได้ขึ้นมาหาบ่ซะ
หัวใจแหละ
มีสัญญาณประจักษ์
จัก ใช่
มันแล่นตลาดน้อยมันมาแวะอยู่
แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่เด้อเนาะที่เลี้ยง
ก็ก็ก็ปวดขา
เบียร์ทีมงานแล้วก็ปีกเป็ดน้ำพร้อมเนาะ
โดย
โยนกระโดดในไก่
ให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อให้เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นกว่าเก่านะครับผม
นอน
เฮงๆปังๆร่ำรวย
สวยสวยรวย
นอน
ร่ำรวย
ไปเอื่อยไป
รวยเฮงเฮงเด้อ เอื้อย
มันก็อยาก
ขอให้ได้ลูกค้าหลายๆเด้อครับเอื้อยเอื้อยบอกว่าได้ลูกค้าหลายเอื้อยก็เมื่อย
เก้าได้เลยนะ อืมก็แคบแล้วนะ
มันเหาะมันเหาะมันบี้
เบิดแล้วสูหรือยังไง
ตลาดสุก ยังหลายแล้วนะกระซาม
ใช้ลงน้ำเลยนะ
โพดพ่อว่าบุญบ้านน้อยปังบ่สู
อืม
กูมาเลือเสือซุกูแล้วอย่างออกมานะมึงอายคน
อืม บ่แม่นอายคน
สูน่ะยังว่าสูมาตอนมืดบ่มีไผเห็นสู
อืม
ชั่วโมง
โอ้
อืม
จะมาตีห้าก็จริงแต่ว่ามันยังมืดอยู่เด้
ตาบอด
เออยังเมื่ออยู่สิกูว่านะ
ให้สีตู้มาจีไปเหี่ยว
กูนี้เจ้าก็หกโมงกว่าจะสิเจ็ดโมงพอย่างออกมาฝามีแต่คนบ้านเฮาเต็มอยู่มึงเอ๋ย
ตะกี้เขาก็ว่าถาหกโมง
บอกให้เอาแพร่สิ
เมื่อน้ำลังว่ะขอยสิเมื่อก่อน
อืมให้ยังไง
บ่แล้วห่วย
มาเบิดเลย
หุ่มมาเมิด
ชื่อง่ายป่ะ
ยังแต่อีจ้อยบ่ได้บ่ได้มา
อีซุยน่ะกับผัวมาตั้งแต่ตีสอง กูนึกว่ามันมานำกัน มันตั้งแต่ผัวมาก่อน ให้เปิดเพลงสู
ให้เปิดเพลงนะ
<laughs> อ้วน
มึงเด้ออ้วนเด้อ
อ้วนเฮ้ย
มันกินมันเป็นเด้ออ้วนเด้อ
จักอีหยังเด้อกูสิโยนไปใส่นี่เด้อ ก็โอ๊ยโอ๊ยปวดขา
นี่เอามา
โยนหยังออกมาใส่กูนะบ่
ป้าบอกอยู่
ยอดแล้ววะ
โยนเอา นั่น
นี่ไงบอก
มันโบกลงแล้วนั่น
โอ้ เผามาเผามาฮักก็ได้ผู้ละโจกหนึ่งไม่ร้ายดอก
สามทุ่มแล้ว
หมดแล้ว
ฝนตกพอดีอั่น พอดีบ่ง่ายเนาะ
อากาศก็เย็นแน่
พ่อน้องเทนกำลังมา
อืมเป็นยังไงห่วย
มากินทีหลัง
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
รถเชื้อจะคันก่อน
โอ้ยอยากนอนอีกแล้วแหละ
แล้วเพื่อนเขาก็ไป
เสียกันบ่ได้ เสียกันบ่ได้เสียอยู่บนข้อผาเคยเนาะ
หึเขาจับ
มันใช่มันมามันมากันสี่คนหมูมันดัก มันไปหลีเที่ยวป่า เขาบอกเราไปส่งมันที่บ้านนี้ เขาเห็นภาพมันนี้
เขาไปเด็กน้อยๆบ่
อืมแต่มันต้นหนู
นี่ก็เสียอยู่น้ำมงแต่ว่าคันหนึ่งนะ
บ้า
รู้ว่า
นอนโลดนอนโลดเออ
เก่งเลยเนาะน้อย
ฉันเสือที่ร่ำไม่ใช่
เวลามันจะรุ่นอย่างนั้นเลย
เขาจะไปจับโตได้บ่
เห็นคือคนปกติ
กำลังมายาก
โทรเอา
จับได้กระทือกระทือ
นั่นแหละจังหวะเขาตีนะ
โทรแล้วทำกระลับ
โตสำนีนะไปไปลากนะเมื่อไหร่จังเขาจับได้เขาตีหัว
ฮะ
มันเขาจับได้เขาตีหัว
ก็จะหัวแรง
มันแพ้มันแพ้มั้ย
พ่ออย่างว่าจะหัวแรงของห้ามกินข้าวทันแล้ว
เดี๋ยวบวมไป
ขึ้นเท้า
ตักน้ำแข็งแค่นี้
เฮ้ยโอ้ย อยากนอนเด้
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อขอบคุณหลายๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มาตะโพ
หึ
มาตะโพ